สมมติว่าปกติคุณใช้เวลา 10 นาทีเพื่อต่อจิ๊กซอว์นี้ คุณคิดว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ หากคุณถูกช็อตไฟฟ้าที่มือตลอดเวลา นานกว่าเดิมใช่ไหม นั่นเป็นเพราะความเจ็บปวดกวนสมาธิคุณ หรืออาจจะไม่ เวลาที่ใช้ขึ้นอยู่กับวิธีที่คุณรับมือกับความเจ็บปวด บางคนอาจเสียสมาธิเพราะความเจ็บปวดทำให้ใช้เวลานานขึ้นและผลงานแย่ลง บางคนใช้สิ่งที่ทำเบนความสนใจจากความเจ็บปวด และผู้คนเหล่านี้มักจะต่อจิ๊กซอว์ได้เร็วกว่าและดีกว่าเมื่อเจ็บปวดอยู่มากกว่าขณะที่ไม่เจ็บ บางคนปล่อยตัวเองให้ใจลอยเพื่อลืมความเจ็บปวด เหตุใดแต่ละคนที่เผชิญสิ่งกระตุ้นกับความเจ็บปวดเดียวกันกลับรับรู้ความเจ็บปวดต่างกันเช่นนี้ และเรื่องนี้สำคัญอย่างไร มาเริ่มต้นที่ความเจ็บปวดคืออะไร ความเจ็บปวดคือความรู้สึกที่ไม่พึงประสงค์และประสบการณ์ทางอารมณ์จากความเสียหายของเนื้อเยื่อทั้งที่เกิดขึ้นจริงและอาจเกิดขึ้น ความเจ็บปวดคือสิ่งที่เรารู้สึกจึงวัดได้ดีที่สุดจากคำอธิบายของคุณเอง ความเจ็บปวดมีระดับความรุนแรงเราบอกเป็นระดับได้ตั้งแต่0คือไม่เจ็บไปถึง10คือเจ็บปวดเท่าที่จะจินตนาการออก ความเจ็บปวดยังมีลักษณะต่างๆ เช่นเจ็บแปลบปวดตื้อๆแสบร้อนหรือปวด แล้วอะไรกันแน่ที่ทำให้เรารับรู้ความเจ็บปวด เมื่อเวลาคุณบาดเจ็บ เซลล์ประสาทพิเศษที่รับรู้ความเสียหายในเนื้อเยื่อที่เรียกว่าตัวรับความปวดจะทำงานและส่งสัญญาณไปยังไขสันหลัง แล้วต่อไปยังสมอง สัญญาณนี้ลำเลียงโดยเซลล์ที่เรียกว่าเซลล์ประสาทและเซลล์เกลีย นี่คือสมองเนื้อเทา เป็นทางด่วนในสมองที่ส่งข้อมูลในรูปคลื่นไฟฟ้าจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง ส่วนนี้คือสมองเนื้อขาว เป็นทางด่วนส่งข้อมูลความเจ็บปวดจากไขสันหลังไปยังสมอง และเป็นวิถีประสาทรับความรู้สึกที่สิ้นสุดที่เปลือกสมอง อันเป็นสมองส่วนที่ตัดสินใจว่าควรทำอย่างไรกับสัญญาณความเจ็บปวดนี้ อีกระบบเครือข่ายเซลล์สมองเรียกว่าเครือข่ายส่วนเด่นของการรับรู้ ตัดสินใจว่าจะต้องสนใจสิ่งใด เนื่องจากความเจ็บปวดอาจก่อเกิดผลรุนแรง สัญญาณความเจ็บปวดจะกระตุ้นเครือข่ายส่วนเด่นของการรับรู้ทันทีตอนนี้คุณรู้ตัวแล้วสินะ สมองจะตอบสนองต่อความเจ็บปวดและรับมือกับสัญญาณความเจ็บปวดนี้ ดังนั้นวิถีประสาทสั่งการก็จะสั่งการให้คุณเอามือออกจากเตาร้อนๆเป็นต้น แต่โครงข่ายบรรเทาความเจ็บปวดก็จะถูกกระตุ้นเช่นกัน โดยการหลั่งสารเอนโดฟินและเอนเคฟาลิน สารเคมีนี้จะหลั่งออกมาเมื่อเราเจ็บปวด หรือระหว่างที่ออกกำลังกายอย่างหนักทำให้นักวิ่งรู้สึกดี การหลั่งสารเคมีนี้ช่วยควบคุมและลดความเจ็บปวด ทุกเครือข่ายและวิถีประสาททำงานร่วมกันทำให้คุณรับรู้ความเจ็บปวด ป้องกันไม่ให้เนื้อเยื่อเสียหายเพิ่มเติม และช่วยคุณรับมือกับความเจ็บปวด เราทุกคนมีระบบเช่นนี้คล้ายคลึงกัน แต่ความไวและประสิทธิภาพของวงจรไฟฟ้าในสมองนี้ จะเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะรู้สึกหรือรับมือต่อความเจ็บปวดในระดับใด นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมบางคนจึงรู้สึกเจ็บปวดมากกว่าคนอื่น และทำไมบางคนจึงมีอาการปวดเรื้อรังที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษา ในขณะที่คนอื่นกลับตอบสนองได้ดี ระดับความไวต่อความเจ็บปวดที่ต่างกันนี้ไม่ได้แตกต่างจากความต่างในการตอบสนองต่อสิ่งเร้าอื่นๆ เหมือนที่บางคนชอบรถไฟเหาะตีลังกา แต่อีกคนกลับเมาและวิงเวียนอย่างรุนแรง และระดับการรับรู้ความเจ็บปวดที่ต่างกันนี้ในระบบสมองของเราสำคัญอย่างไร ก็เพราะเรามีวิธีการรักษาความเจ็บปวดหลายขนาดที่ออกฤทธิ์ที่ระบบต่างๆกัน หากปวดไม่มากยาที่หาซื้อได้ทั่วไปจะออกฤทธิ์ที่เซลล์ต้นกำเนิดสัญญาณความเจ็บปวดได้ ส่วนยาแก้ปวดและยาระงับความเจ็บปวดที่รุนแรงขึ้นออกฤทธิ์ด้วยการลดการทำงานในระบบประสาทที่รับความเจ็บปวด หรือเสริมระบบการรับมือความเจ็บปวดหรือเอนโดฟิน บางคนรับมือกับความเจ็บปวดด้วยวิธีต่างๆ เช่นเบนความสนใจผ่อนคลายทำสมาธิโยคะ หรือฝึกใช้กลวิธีอื่นๆ เช่นการบำบัดความคิดและพฤติกรรมสำหรับบางคนมีอาการปวดเรื้อรังรุนแรง หรืออาการปวดที่ไม่หายไปแม้ผ่านไปหลายเดือนจนน่าจะหายแล้ว และรักษาไม่หายด้วยวิธีธรรมดา โดยปกติแล้ววิทยาศาสตร์การแพทย์มุ่งทดสอบกับคนไข้กลุ่มใหญ่เพื่อหาวิธีที่ได้ผลกับคนไข้ส่วนใหญ่ ซึ่งหมายความว่าผู้ป่วยบางส่วนจะไม่ได้รับประโยชน์จากการรักษาเช่นนี้ หรือเผชิญผลข้างเคียง แต่ขณะนี้แพทย์กำลังพัฒนาการรักษาแบบใหม่ที่กระตุ้นหรือยับยั้งเครือข่ายรับรู้ความเจ็บปวด และเครือข่ายบรรเทาความเจ็บปวดโดยตรง พร้อมหาวิธีปรับการรักษาให้เหมาะสมกับคนไข้แต่ละคน ด้วยการตรวจเอ็กซเรย์คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อสร้างภาพวิถีประสาทในสมอง ความเข้าใจว่าสมองตอบสนองต่อความเจ็บปวดอย่างไร เป็นกุญแจที่สำคัญที่จะนำไปสู่การรักษาที่ดีที่สุดสำหรับคุณ และถือเป็นการรักษาเฉพาะบุคคลอย่างแท้จริง